รัฐบาลประกาศ 30 บาทรักษาทุกที่ระยะ 4 ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วประเทศ โดยประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียว เข้ารับบริการทางการแพทย์ได้ทุกหน่วยบริการ นโยบายนี้ช่วยเพิ่มความสะดวกและการเข้าถึงการรักษา โดยปี 2567 มีผู้ใช้บริการนอกหน่วยบริการประจำกว่า 6.15 ล้านคน รวม 14 ล้านครั้ง ให้บริการอย่างเช่น เจาะเลือดใกล้บ้าน 30 รายการ บริการเทเลเมดิซีน 1.2 ล้านครั้ง รับยาใกล้บ้าน 93,927 ครั้ง และส่งยาทางไปรษณีย์ 573,612 ครั้ง ลดเวลาในการบริการเหลือ 56 นาทีต่อครั้ง และประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง 160 บาทต่อครั้งค่ะ นอกจากนี้ สปสช. ได้เตรียมระบบเบิกจ่ายและขยายสิทธิประโยชน์ อย่างเช่น รับยาที่ร้านยาและคลินิกเอกชน ที่มีสติกเกอร์ 30 บาทรักษาทุกที่ โครงการนี้ช่วยเพิ่มความเท่าเทียมด้านสุขภาพและ